สวัสดีค่ะ กับข้าวบ้านๆมาอีกแล้วค่ะ วันนี้เมนูน้ำพริกกะปินะคะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ แม่จะตำพริกกับกระเทียมนะคะ เสร็จแล้วจะนำกะปิไปใส่ในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ทุกคนเพื่อให้กะปิมีความหอมนั่นเองนะคะแล้วก็นำมาตำรวมกันกับน้ำตาลมะพร้าวผงชูรสนะคะตำแบบนี้เลยเนาะตำพริกกับกระเทียมก่อนนะคะ ทุกคนเสร็จแล้วเราก็จะใส่มะเขือพวงลงไปสักนิดนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเติมน้ำนะคะ จะเป็นน้ำอุ่นนะ ใส่ลงไปแบบนี้ค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันวันนี้ก็ชิมรสดูนะคะ ก็จะมีปรุงน้ำตาลเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ แค่นั้นเองอร่อยมากๆแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาเจียวไข่กันนะคะมะเขือของแม่ก้อยก็เหลืออยู่แค่สองลูกนะคะ ทุกคนก็คือที่ปลูกไว้อะเขาเริ่มแบบจะเหี่ยวจะตายแล้วนะคะอันนี้ก็คือเก็บมาได้อีกสองลูกเนาะวันนี้ก็จะเป็นไข่เจียวนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นหน่อไม้ที่ซื้อมาแบบเขาต้มสุกแล้วนะคะ อันนี้เอามาอุ่นเนาะต้มหน่อไม้เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีต้มผักอย่างอื่นด้วยนะ เตรียมตักแยกออกไปแบบนี้เลยค่ะเมนูนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆ เมนูอร่อยๆนะคะ ก็คือช่วงเนี้ยไปตลาดเราเห็นแม่ค้ามานั่งขายนะคะ ก็คือจะเป็นตัวเนี้ยเนาะหน่อไม้นะคะ แต่ว่าเขาก็จะต้มจนจืดแล้วมานะคะ แม่ก็จะนำมาอุ่นเฉยๆนะคะ ทุกคนแล้วก็ต้มผักต้มไข่นะคะ ประมาณนี้เนาะกับข้าวเช้านี้ก็คือกินแบบง่ายๆเลยนะคะ ส่วนปลาทับทิมนะคะ ตัวนี้แม่จะเอาไปใส่ในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ทุกคนก็ได้ฟีลแบบปลาทอดนะคะ เป็นเมนูลดไขมันค่ะ